คอบอล X สวัสดีครับ COREBALLX ครับ สวัสดีในทุกช่องทางครับ ก็มีการแถลงข่าว Press Conference นะฮะก่อนเกมนัดเปิดฤดูกาลลิเวอร์พูลจะไปเยือนเชลซีพอดีเลย คู่กรณีนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ สี่ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ เตรียมความพร้อมกันดีกว่านะฮะคล็อปป์ได้พูดถึงกรณีดีลของไคเซโดในการแถลงข่าวคล็อปป์บอกว่า คือ เรื่องของเรื่องคือเราตกลงค่าตัวระหว่างสโมสรได้แล้ว และเราจะมาดูกันว่านั่นมันจะหมายความว่าอย่างไรต่อไป เราไม่ใช่สโมสรที่มีทรัพยากรที่ใช้ได้ไม่สิ้นสุด และเราไม่ได้คาดหวังว่าจะมีบางสิ่งเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้เลย แต่แล้วมันก็เกิดขึ้น ส่วนเรื่องมีข่าวว่าจะมีการตรวจร่างกายคล็อปป์บอกว่าผมไม่สามารถบอกได้นะ ผมไม่รู้สั้นๆแค่นี้เกี่ยวกับ ไกเซโดแต่คล็อปป์ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แต่คล็อปป์ก็บอกว่าเซอร์ไพรส์นะ ไม่ได้คิดว่าจะมีดีลแบบนี้เกิดขึ้นสุดท้ายมันก็มี พูดถึงเกมที่จะไปเจอเชลซีนะครับเขาบอกว่าเราเตรียมเกมกับเชลซีมาระยะหนึ่งแล้ว เราจะไม่เสียสมาธิ ผมคิดว่าเราเป็น 2 ทีมที่มีพรสวรรค์ในด้านฟุตบอล เราดูเชลซีในเกมของพวกเขานะ แล้วก็มีหลายสิ่งที่ดี นั่นคือสิ่งที่เราต้องเตรียมให้พร้อม มันเป็นเกมแรกของพวกเขา และพวกเขาจะต้องแสดงมันออกมา พวกเขามีตัวเลือกที่ดีจริงๆ มันเป็นเกมการแข่งขันนัดแรกสำหรับเรา เราก็อยากจะไปเพื่อแข่งขันจริงๆ แต่จะต้องมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร ผมคิดว่าเราควรพยายามทำให้ดี ช่วง pre-season ที่ผ่านมานะครับเตรียม pre-season เป็นยังไงบ้างนะครับคล็อปป์บอกว่าผมสนุกกับมันมาก เด็กๆก็เปิดใจรับฟัง เปิดหูเปิดตา เราได้ทำหลายๆอย่าง ไม่เพียงแค่ในสนาม ในเรื่องของการประชุมทีมด้วย เราต้องเรียนรู้เกมของพวกเราจริงๆ มันจะต้องแตกต่างออกไป เราต้องก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งในเกมของเราด้วยกัน เรื่องของการเล่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นยังไง ก็มีบางช่วงนะฮะในเกมที่เราเกมค่อนข้างเปิดมาก แต่เรามักจะไม่ได้รับการป้องกันที่ดี แต่มันเป็นเรื่องของส่วนรวมของทั้งทีม ไม่ใช่เรื่องของความสามารถเฉพาะตัวของใครคนใดคนหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงในฤดูกาลนี้ล่ะ คล็อปป์บอกว่าเราเริ่มต้นใหม่กับสโมสรลิเวอร์พูลเราสร้างขึ้นมาใหม่ หากคุณต้องการแบบนั้นทุกๆคนมักจะถามถึงการเปลี่ยนแปลง ใช่ จังหวะของการเปลี่ยนแปลงถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต ตอนนี้มันเกิดขึ้นและมันก็เป็นเรื่องที่ดีมาก ทุกคนก็ต้องเติบโตขึ้น เรื่องของการหากัปตันผู้นำคนใหม่ กลุ่มผู้นำใหม่ก็ต้องก้าวขึ้นมา ผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้น แต่พวกเขาก็มีสิ่งที่มีอยู่ในนั้น เช่นกัน เช่นโคดี้หรือดอมินิกโซบอสไลเนี่ยเขาเป็นกัปตันทีมชาติของเขาในอายุ 22 แม็กกาก็เช่นกัน เรามาร่วมรับผิดชอบด้วยกันเถอะ อย่าพยายามให้เหมือนใคร พยายามเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด ให้ดีที่สุด มีการถามถึงเรื่องของกฎการทดเวลาใหม่เหมือนฟุตบอลโลก ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนับหมดเลย การฉลองดีใจจากการยิงประตู การถ่วงเวลาอะไรต่างๆ นับหมด เราอาจจะได้เห็นการต่อเวลาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เป็น10นาทีเหมือนฟุตบอลโลกก็เป็นได้เกี่ยวกับกฎหมายคล็อปบอกว่ามันยากที่จะตอบในตอนนี้เรามีเวลาในเกม90นาทีถ้าหากเราไปถึงนาทีที่ 55-60 เราคงจะได้เห็นเองแหละฟังดูก็ไม่ยากจนเกินไปเรามีการแข่งขันที่มากเกินไปมีเกมที่มากเกินไปและไอ้เวลา 3-4 นาทีที่เราจะเล่นในช่วงทดเวลานั้นผมก็ไม่เห็นว่ามันจะสร้างความแตกต่างได้มากนักผมคิดว่าการเสียเวลาการขัดจังหวะจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผมคิดว่ามันสมเหตุสมผลแล้วที่จะให้ใบเหลืองเพื่อเตือนตั้งแต่เริ่มต้นเพราะการถ่วงเวลาแต่ผมหวังว่าเราจะจบด้วยทางออกที่ดีไม่ใช่แค่ช่วงต่อเวลาพิเศษ 10-15 นาทีและมีใบเหลืองเพียบและทิ้งท้ายเลยกับแนวคิดเรื่องการใช้เงินซึ่งคล็อปเคยพูดไว้ตั้งนานมาแล้วนะฮะก่อนตอนที่มาลิเวอร์พูลใหม่ๆเรื่องเกี่ยวกับการทุ่มนักเตะซื้อนักเตะด้วยราคาระดับ100ล้านปอนด์ซึ่งคล็อปบอกว่าการใช้เงิน100ล้านปอนด์สำหรับนักเตะคนเดียว เป็นสิ่งที่เขาไม่เห็นด้วยซึ่งเคยพูดไว้ตั้งแต่ปี 2016 คล็อปบอกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วถามผมว่าผมชอบมันไหมไม่ผมรู้หรือไม่ว่าผมคิดผิดใช่นั่นอาจจะเป็นหนทางที่ใครบางคนอาจจะไปซาอุดิอาระเบียก็ได้ซึ่งมันจะไม่ช่วยในเรื่องนั้นท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องพยายามและทำให้แน่ใจว่าเราจะได้ทีมที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ 50% ชอบและ 50% อาจจะไม่ชอบก็ได้เรากำลังพยายามรวบรวมทีมที่ดีที่สุดสำหรับเราเราไม่สามารถชี้ไปที่ผู้เล่นและดึงพวกเขามาแบบง่ายๆได้มันมีงานอีกมากที่ต้องทำบางครั้งประตูบานหนึ่งปิดแต่อีกบานหนึ่งเปิดขึ้นถ้ามีคนต้องการโยงถึงคำพูดของผมเมื่อ5ปีที่แล้วแล้วก็ไม่มีปัญหาแต่ผมรู้ตัวว่าผมคิดผิดไปติดตามกันต่อไปนะฮะคล็อปไม่ซีเรียสแต่พบคล็อปก็เวลาเขาสัมภาษณ์ก็จะสงวนท่าทีแบบนี้อ่ะนี่คือคำแถลงข่าวนะก่อนเกมของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ติดตามกันต่อไปนะฮะใน เกมวันอาทิตย์นี้ สี่ทุ่มครึ่งเจอกันในไลฟ์นะแล้วเราจะได้คุยกันยาวเลยไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วนะครับ อ่ะฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดถูกใจได้นะครับแล้วก็ตามไปกดติดตามในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ คืออยากจะเปิดสร้างรายได้ทาง Facebook เนี่ยนะครับให้ได้ก่อนสิ้นปีนี้นะครับอย่างน้อยๆว่าขอปีนี้ทำให้มันสำเร็จสักอย่างหนึ่งนะครับลาออกมาอยากจะมาทำ Channel อ่ะโอเคเพิ่งมาตั้งหลักนะฮะในช่วงเปิดฤดูกาลอ่ะโอเคยังทัน7เดือนที่ผ่านมาก็ไปตะเวนไปทำงานรับงานอีเวนต์คอนเทนต์ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องการสิ่งที่ต้องการก็คืออยากจะทำช่องทำสื่อนำเสนอสิ่งที่เราอยากจะพูดคุยหลายเรื่องผมมีหลายแนวนะมีข่าวมีฟุตบอลมีกินเที่ยวทำมันโปรยไปหลายหลายแนวหวังว่าสิ้นปีนี้1ปีที่ลาออกจากงานประจำมันน่าจะมีอะไรสำเร็จสักช่องทางหนึ่งที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้เพราะฉะนั้นก็ฝากทางแฟนเพจ COREBALLX อีกหนึ่งช่องทางนะครับถ้าสิ้นปีมีสัก 5,000 ผู้ติดตามผมก็เปิดสร้างรายได้ก็สร้างเป็นอาชีพได้ก็ฝากไปติดตามเยอะๆครับขอ 5,000 ก่อนสิ้นปีฝากด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วก็เจอกันอีกทีในช่วงไลฟ์นู่นวัน แข่งขันเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเจอกันครับ สวัสดีครับ คอบอล X